You could touch.
สวัสดีครับผมนี่ก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันแล้ว ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชากันใน EP ที่ 21 กันแล้วเย้ซึ่งวันนี้ผมได้เพชรจากการ PVP มาก็ 40 เม็ดนะฮะ รวมกับของเก่า 20 เม็ดนั่นเองก็เปิดแค่ 60 เม็ดก็ได้ 3 ตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งกิจกรรมคูณ 2 หมดไปแล้วนะ 5 ดาวก็เรียงตามนี้นะครับ แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีสูตรอะไรลีลามากมายนะอยากจะกดตอนไหนก็กดนะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาฮะ 60 เม็ดบอกตรงๆใจจริงอยากได้เลสนะฮะ แต่คิดไปคิดมากูไม่เอาละงั้นกูกดเลยกูไม่เอาละไอเลส มา ขอแค่ 5 ดาวสัก 2 ตัวก็ชื่นใจละ โอเค หมุน 5 ดาว 5 5 5 5 กดข้ามแม่ง 5 ดาวแน่นอน ไอ้เหี้ยเต่า กูอุตส่าห์ใส่เต่ามาแก้เคล็ดมึงเอาเต่ามาให้กูทำไมเนี่ย ไอ้เวรเอ้ย โอ้ย อุตส่าห์เอาเต่ามาแก้เคล็ดแบบ ลูกนี้กูใส่ 5 ดาวไว้ดีกว่าแหม โอ้โห อะไรจะซวยขนาดนั้นวะเนี่ย ไปกดไปอีก โอ้ตายแล้ว หมุนดีๆเลยเนี่ย กูขอ5ดาวตัวเดียวกูชื่นใจกับมึงเลยเนี่ย กูพูดจริง ปึ๊บกูกดข้าม5ดาวแน่นอน ตัวฟรีอีกแล้วตัวฟรีอีกแล้ว โอ้ยมันเจ็บใจจริงๆ 2 ตัวแรกมากูก็ไม่อยากจะเปิดแล้ว มาต่อไปคือกดแล้วจะปล่อยชิวๆอ่ะจะปล่อยแบบชิวๆเลย จะไม่หวังอะไรกับมึงทั้งสิ้น โอเค ชิวๆมานะ มาเถอะมาเถอะชิวๆชิวๆกูชิวๆแล้ว อีกแล้ว โอ้โหดวงซวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้